แป๊บซี่ มึงอะ
มันเปียกอะไรอ่ะ
แป๊บซี่อย่าแกล้งน้อง เปียกน้ำ
น้ำไงข้างในเนี่ย
เอาแป๊บซี่ไปเก็บก่อนค่ะทุกคนแป๊บซี่อย่าเพิ่งแกล้งน้องค่ะลูก
แป๊บซี่มา แป๊บซี่มาเนี่ยแป๊บซี่มา
ไปแป๊บซี่ลงไปก่อน สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ
ไม่ทำ เชิญ
เดี๋ยววันนี้บูมจะมาอัปเดตอาการของสองแสบนะฮะเดี๋ยวบูมจะมาอัปเดตอาการของสองแสบนะฮะหูเปียกอะไรลูกมานี่สิขึ้นมานี่เรา
เปียกน้ำกินน้ำ
ขี้ตาหนูอ่ะคือด้วยความที่น้องเขาตาแดงนะฮะน้องเขาตาแดงมันก็เลยจะมีความแบบขี้ตาแบบ ออกตลอดเวลาเลยนะฮะอันนี้เป็นเจ้าตลาดนัดคือยังบูมยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไร
ไม่ใช่
ก็เลยเรียกว่าน้องตลาดนัดไปก่อนนะฮะก็เลยเรียกว่าน้องตลาดนัดไปก่อนนะฮะ
ยัง
เดี๋ยวบูมขออนุญาตอะไรอ้อนเหรอลูก
อ่ะโอ้ยเปียกหมดเลยอ่ะ
เปียกเปียกหูไม่ใช่เหรอ
เปียกใต้ก็เปียกเหมือนแบบว่า ล้มน้ำมา
หนูนอนทับน้ำเหรอลูกสวัสดีนะฮะสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลย
ปั่นมา ปั่นลงมา ขึ้นอึ๊บ
คือโอ้โหหนูเปียกอะไรลูก ของขวัญหนูเปียกอะไรลูกขวัญ เอาอุ้มขึ้นมาเลยค่ะ อุ้มขึ้นมา
อึ๊บ
อือหือ หนูเปียกอะไรเนี่ย
อุ้มได้หรือเปล่าเอาอึ๊บโอเค
ไม่ได้ไม่กัดไม่กัด ตอนแรกจะมีความแบบกลัวกลัวโอ้โหนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งเลย
อะไรคะ โอ้โห ทำไมหนูนิ่งกันขนาดเนี้ย
Oh my god. No, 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 no.
Oh no!